สวัสดีครับผมช่างเกื้อครับวันนี้ผมอยู่หน้างานติดตั้งคิ้วบัวครับผมคิ้วบัวสิบเซนนะครับผมการติดตั้งคิ้วบัวเอ่อซีเมนต์นะครับจะใช้สกรูเกลียวนะครับผมสกรูเกลียว นี่ครับผมอันนี้เป็นคิ้วบัวสองพักนะครับนี่ครับคิ้วบัวสิบเซนนะครับผมการติดตั้งก็จะเป็นสกรูเกลียวนะครับแล้วก็ใส่ปูนนะครับใส่ปูน จากนั้นพอใส่ปูนเสร็จแล้วก็เอาไปติดเลยนะครับแล้วยิงสกรูเกลียวนะครับ ปูนกาวจะเป็นตัวติดนะครับ สกรูเกลียวจะเป็นตัวรั้งนะครับผมสนใจสอบถามได้ครับผมขายส่งได้นะครับ ที่อยู่บนรถนี้เป็นคิ้วบัวกล่องสิบเซนนะครับคิ้วบัวสิบคูณสามจุดห้านะครับจัดส่งที่อำเภอหนองเรือนะครับจำนวนร้อยเมตรนะครับผมนี่ก็ส่วนนี้ก็ทีมงานผมก็กำลังดำเนินการติดตั้งคิ้วบัวนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม เราจะใส่ปูนเต็มเลยครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะติดด้วยสกรูเกลียวนะครับสิบสองคูณสามครับผมนี่ครับ นี่นะครับผม ดูนะครับนี่นะครับ สกรูเกลียวจะเป็นตัวรั้งนะครับปูนจะเป็นตัวยึดแน่นนะครับเป็นตัวยึดเกาะนะครับการเก็บงานของเราจะใช้สกรีนโค้ดนะครับสำหรับงานเก็บนะครับแล้วเราก็จะขัดนะครับผม นี่นะครับทีมงานผมก็กำลังดำเนินการนะครับ มาดูด้วยครับผม